สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ คลิปนี้รวมประโยคที่ใช้ได้จริง หมายความว่ามีประโยคหลากหลายนะครับ Aren't they beautiful? Aren't they beautiful? พวกมันไม่สวยเหรอ They ในที่นี้อาจจะเป็นลูกแมวหลาย ๆ ตัว ซึ่งเกิดใหม่หรือลูกหมา พอไปดูก็ถามว่าพวกมันไม่สวยเหรอ Aren't they beautiful? They ในกรณีนี้ก็คือเป็นสัตว์ที่น่ารัก แต่ว่า they ซึ่งใช้กับคนก็ได้นะครับ เช่น They are all beautiful นะครับ พวกเขาสวยกันทุกคนเลย อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับ Let us work together and create a new things. Let us work together and create a new things. พวกเรามาร่วมมือกันสร้างสิ่งใหม่ๆกัน ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่ชักชวนเพื่อนๆมาช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือหรืองานใช้หัวคิดประดิษฐ์ประดอยอะไรก็แล้วแต่ No one wants a war. No one wants a war. ไม่มีใครต้องการให้เกิดสงครามนะครับ หรือจะพูดว่า Nobody wants a war ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือไม่มีใครอยากให้มีสงครามหรือให้เกิดสงครามนะครับ แต่ว่าสงครามมันก็หนีไม่พ้น เพราะมันเป็นเรื่องของประเทศมหาอำนาจ There are many differences among people. There are many differences among people. มีความแตกต่างกันของคนหลากหลายนะครับ There are many differences among ไม่ใช่ among ก็แปลว่าท่ามกลาง หรือในระหว่างอะไรประมาณนี้นะครับ คือมีความแตกต่างท่ามกลางของคนหลากหลายนั่นเอง There are many differences among people. Some liquids cannot be washed away. Some liquids cannot be washed away นะครับ ของเหลว some liquids บางอย่างล้างไม่ออกหรือซักไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับคำว่า liquids เป็นของเหลว some ก็คือบางอย่าง some liquids นะครับ ซึ่งของเหลวนั้นก็มีหลายแบบหลายชนิดนะครับ I have a splitting headache. I have a splitting headache. ผมปวดหัวแทบแตกนะครับคำว่า split split ในที่นี้ก็คือแตกแยกนะครับ เอามาใช้ในประโยคนี้ก็คือ I have a splitting headache. ผมเนี่ยปวดหัวแทบแตกแทบแยกละอะไรประมาณนี้นะครับ คือปวดหัวมาก ปัจจุบันนี้ก็ยังปวดหัวอยู่ <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็เป็นการบอกอาการหรือเล่าอาการ I'm not satisfied with his hair colors. I'm not satisfied with his hair colors. ผมหรือฉันเนี่ยไม่ค่อยชอบสีผมของเขาเลย คือบางคนเนี่ยย้อมสีผมซะ โอ้โห คือสีแปลกแจ๊ดมากอะไรประมาณนี้ แต่คำว่า satisfied I'm not satisfied ก็แปลว่า ผมไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยชอบนะครับ They are not varied at all. They are not varied at all. พวกมันไม่แตกต่างกันเลยนะครับคำว่า varied ก็คือหลากหลายนะครับ They are not varied ในที่นี้ก็คือมันไม่แตกต่างกัน at all เลยนะครับ at all แปลว่าเลย แตกต่างกันเลย เราก็เอาประโยคพวกนี้นะครับไปใช้ได้ในกรณีแบบนี้ The man appeared before me. The man appeared before me นะครับ ผู้ชายคนนั้นปรากฏตัวก่อนฉันหรือก่อนผม แปลว่าอะไรครับ อาจจะจีบสาวคนเดียวกันเนาะ <laughs> แต่ว่าชายคนนั้นมาไว ปืนไว เป็นเสือปืนไว ก็มาปรากฏตัวก่อน The man appeared before ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันก็จะออกเสียงว่า before me. Mirrors reflect light better than anything else. Mirrors reflect light better than anything else. กระจกเงาสะท้อนแสงได้ดีกว่าอย่างอื่น ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่พูดถึงคุณสมบัติของกระจกนะครับ ซึ่งเราก็ยอมรับตามนี้นะครับ Mirrors reflect light better than anything else. Reflect ก็คือสะท้อนนั่นเองนะครับ No one noticed that the man was sitting blankly. No one noticed that the man was sitting blankly. ไม่มีใครสังเกตว่าชายคนนั้นนั่งเหม่อลอย ในกรณีที่เราเจอผู้ชายในลักษณะแบบนี้ต้องคอยสังเกตต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆที่เราไม่คาดคิดก็ได้ หรือถ้าเกิดเขาถืออะไรมาเนี่ยยิ่งต้องระวัง I discovered a shortcut to the stadium. I discovered a shortcut to the stadium. ฉันค้นพบทางลัดไปสนามกีฬานะครับคำว่า discover discover ก็คือค้นพบ พวกหนังสารคดีอะไรพวกนี้จะมีคำนี้นะครับ discovered ก็เอามาเป็นประโยคตัวอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ศัพท์ใหม่ๆมากขึ้นนะครับ อีกเที่ยวนึงนะครับ I discovered a shortcut to the stadium. What a kind of art do you like? What a kind of art do you like? คุณชอบงานศิลปะแบบไหนนะครับ A kind of art ก็เป็นศิลปะในลักษณะที่มีหลายๆแบบเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหน แบบลายเส้น หรือแบบสีน้ำ หรือสีน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับ What kind of art do you like? ศิลปะนั้นก็เป็นงานที่กล่อมเกลาจิตใจนะครับ Can you describe that story? Can you describe that story? คุณอธิบายเรื่องนั้นหน่อยสิ อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเกิดเรื่องหรือมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปถึงหูลูกพี่หรือเจ้านาย เจ้านายก็เรียกมานะครับ ก็ถามว่าก็ให้พูดนะครับ Can you describe that story? คุณช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นกรณีคนในบ้านหรือคนรู้จักกันพี่น้องกันก็ใช้คำนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นประโยคกลางๆนะครับ You are blind to his kindness. You are blind to his kindness. คุณไม่รู้สึกถึงความใจดีของเขานะครับ You are blind. Blind ตัวนี้แปลว่าบอดนะครับบอด ก็มาใช้กับกรณีที่หมายถึงไม่รู้สึกหรือความไม่รู้สึกนะครับ You are blind to his kindness. คุณไม่รู้สึกถึงความใจดีของเขาเลยใช่ไหมนะคุณบอดเลยใช่ไหมตรงนี้ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ช่วยกดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ